สวัสดีครับเพื่อนๆ พบแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น เกม King of Fighters AllStar อ่าก็ได้ข่าวแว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 วมานะ อ่าจากผู้บัญชาการ <laughs> ไม่บอกแล้วกันนะเป็นใครคิสลิ หรือใครนะอ่าก็ว่ากันไป อ่าก็ครบรอบห้าปีนะอันนี้หลายคนมีแบบว่ากังวลใจมาถามผมว่า เออแล้วมันจะจบหรือยังไง <laughs> KOF AllStar เนี่ยมันจะเจ๊งหรือยังอะไรประมาณเนี้ย เอออันนี้คือเอาไว้ง่ายฮะ ไอกิจกรรมครบรอบห้าปีอ่ะมันยังมีนะบอกเลยว่ามันยังมีร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีการแจกเพชรอยู่ก็ให้ตีเลยว่าอ่ามันยังมีกิจกรรมเล่นอยู่นะ แต่จะมีคอนเทนต์อะไรมาเสริมแปลกใหม่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่ารู้สึกว่าเกมมันจะจืดๆนะช่วงนี้ เออ แล้วถามว่ามีตัวละครไหนจะเข้ามาอันนี้ผมไม่ฟันธงนะแต่ผมเห็นเข้าๆเป็นข่าวหลุดไม่หลุดจริงไม่จริงไม่รู้ เหมือนจะเป็นโอโรจิ อี เอ็กซ์ อีกแล้วเหรอโอโรจิ <laughs> คือโอโรจิอีกแล้วเหรออันนี้ผมตั้งคำถามนะ เพราะยังไงอ่ะ ไอ บี เอส โอโรจิอ่ะเข้าใจได้นะแต่มันมีทั้งลูกัส อี เอ็กซ์ อันนี้จะเอาอ่าโอโรจิ อี เอ็กซ์ มาอีกแล้วเหรอคือจักรวาล KOF แบบมันมีบอสหลายตัวนะเออเอาตัวอื่นมาก็ได้ครับไม่เป็นไร เอาตัวแบบว่า ของฝั่ง XV XIV พวกเนี้ยมามากก็ได้ไม่ต้องมาเจาะจงเฉพาะโอโรจินะเออมันมันเบื่อแล้วอ่ะบอกบอกตรงคนมันจะเบื่อ อ่า แล้วถ้าหากว่าถามว่า แล้วถ้าจบไอกิจกรรมห้าปีอ่ะ มันจะมีคนลำโบอีกไหม ผมบอกเลยนะในสถานการณ์อย่างเนี้ยที่ในกิลผมนะมีผู้เล่น login แค่แปดคนนะจากห้าสิบคนอ่ะมีแค่แปดคนอ่ะเออในกิลผมอ่ะนะ ผมบอกเลยว่า อ่าหลังจากจบกิจกรรมห้าปีอ่ะ คอนลัมโบจะเป็นตัวกระชากเลยว่า เป็นตัววัดเลยอ่ะเออตัวชี้วัดเลยว่าคอนลัมโบเนี้ยที่จะมา สามารถดึงผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นหรือสร้างผู้เล่นใหม่ให้ มาเล่นเกมนี้ได้ไหมนะอ่าจะเพิ่ม ไอ ดี ของเกมเกมนี้ได้ไหมหรือเพิ่มยอดขายของเกมนี้ยอดเติมเกมนี้ได้ไหมนะ ต้องรอดูที่คอนลัมโบนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะมีส่งท้ายคอนลัมโบนะอาจจะเป็นคอนลัมโบอะไรผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ไม่ได้ฟันธงเลยว่าเป็นคอนลัมโบอะไรก็ต้องรอดูนะ แต่ถ้าหากว่ามาพูดมาคิดนะว่าเออ แล้วทำไม KOF AllStar มันถึงตกโลตกเลตกโลเลได้ถึงขนาดนี้นะ เออผมถ้าความส่วนตัวความคิดของผมนะ มันเริ่มจากตรงนี้ครับ ที่ว่าผมคิดนะ คือ เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้นะ ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า อ่า KOF AllStar เนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ KOF AllStar เนี่ย มันรู้สึกว่าจะรุ่งโรจน์สุดๆนะ มีสองช่วงแล้วกัน ผมพูดว่าสองช่วง คือช่วงแรกอ่ะ เป็นช่วง Tekken มา Tekken ตอนจินจินกาสมะมาเลยอ่ะ เออ อันนี้ผมก็เป็นผู้เล่นบุกเบิกนะตั้งแต่แรกๆกันแหละ แต่ผมไม่ได้มาทำคลิปอะไรหรอก เพราะว่าผมยังเปิด YouTube ไม่เป็นนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันสมัครแบบว่าเปิดอะไรพวกเนี้ยทำไอเป็นเป็นช่องได้นะ ผมไม่รู้นะ ก็เลยเพิ่งมารู้หลังๆนี่แหละ และอีกช่วงที่ว่า KOF AllStar มันรุ่งโรจน์นะ ผมคิดว่าเป็นช่วง บี เอส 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 อ่า เพราะยังไงอ่ะคำว่า เอส เอส น่ะ เหมือนกับเรารู้เลยว่า อ่า ตัวละครตัวเนี้ยเป็นฝั่งดีคือฝั่งพระเอก และคำว่า บี เอส เนี่ย อ่า เราจะรู้รู้เลยว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวร้าย มันจะแบ่งแยกเลยนะ เอ่อ ที่ว่าเราเล่นได้เล่นมา เออ เราจะแยกได้เลยว่า อ๋อ มันอย่างนี้ อย่างนี้ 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 แต่ยังไงอ่ะ Memory บี เอส เอส ก็มีส่วนในการหา หาให้หายากเหมือนกันนะ ก็คือต้องเล่นคิวตีเอา ก็ทำให้แบบว่า นโยบายเกี่ยวกับพวก อ่า มีผู้เล่นมาเสริมมาเล่นมาทำแบบเป็นทีมจัดทีมหา Memory พวกเนี้ยมันเยอะขึ้น ผู้เล่นก็อาจจะกระจายตัวและเพิ่มขึ้นนะ อ่า ในความคิดผมอย่างนี้ แต่มามามาเสียตรงนิดเดียวอะ ไม่นิดแหละ บางทีอาจจะเยอะ ก็ด้วยซ้ำนะ ก็คือตรงที่ว่ามันมีคอลัมโบ Street Fighter มา แล้วหลายคนรวมถึงผมคิดว่า อาคุมะเนี่ย อ่า หรือโกคิเนี่ย มันจะมาเป็น บี เอส ซึ่งพอเรามาดู เฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันเป็น อี เอ็กซ์ เป็น Extreme เป็น อี เอ็กซ์ ซึ่ง rate มันอะโคตรนรกเลยบอกตรงโคตรเกลือเลยอะ เออ เป็น rate ที่ว่าโคตรเกลือเลยแล้วมันจะมีแบบว่า ยังไงอะ ให้เป็นกิจกรรมคณีวันที่ อืม เป็นกิจกรรมคณีวันที่ที่ให้หาเมมของเขาอะ ซึ่งมันเล่นยากมากนะสำหรับมือใหม่และมือเก่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีตัวละครเนี่ย ในวงของเขาอะ คือถ้าหากเราไม่มีวงในตัวละครพวกนี้เนี่ย ก็จะไม่สามารถเล่นได้นะ ถึงมีแค่ถ้าตัวพวกนี้ไม่เก่งจริงก็เล่นไม่ได้นะ เออ แล้ว ขนาดมือเก่าอย่างผมอะก็ยังท้อนะ แล้วมือใหม่อะจะคิดยังไงอะก็คงว่าเออปล่อยมันไปอย่าไปเล่นมันเลย เกมอื่นก็มาเล่นอีกเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ย เออ อารมณ์ประมาณนี้แหละ อ่ะฮะ และอีกอย่างก็คือว่า อืม ในการทำ อี เอ็กซ์ อ่ะ ค่าความต่างของพลังอ่ะ มันเวอร์เกินไป ผมพาไปดูนะ อ่ะ ก็สังเกตนะ เพื่อนๆดูสามตัวละครนี้นะ อ่าเพื่อนๆเห็นอาคุมะไหมโกคิอ่ะ เขาเจ็ดสิบนะ ดาวแดงบวกอ่ะ แต่ค่าเซตค่าพลังที่มันอ่ะ คือมันเท่าๆกับสามดาวของ คือค่าพลังมันเท่าๆกับแจ็คกี้เลยอ่ะ เออ ซึ่งอาคุมะเนี่ย มันนับดาวเยอะๆกว่า แต่ว่าค่าพลังมันแตกต่างกัน แตกต่างเกินอ่ะ เออ แล้วดูเนี่ย และเนี่ยดูเนี่ยซาร่าปันอ่ะ ดูฮะ มันเลเวลเท่าๆกัน แต่ว่ามันนู่นมันตั้งห้าแสนห้าล้าน แต่นะฮาคุมะมันน่าเศร้าไหมนะ กับตัวละครที่เราชอบ แต่ว่าค่าพลังมันแตกต่างเกินไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยว่าทำให้ท้อนะ ตัวเราชอบมัน พลังโจมตีไม่ถึงอ่ะ เออ ก็เลยว่าเป็นข้อผิดพลาดนะที่ว่า มันไม่น่าทำเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ เลยนะ คือเข้าใจว่าเกมต้องมีการพัฒนา แต่บางทีการพัฒนาที่ว่าผิดพลาดหรือว่ามัน มีความต่างของพลังมากเกินไป มันก็จะดูไม่ดีนะสำหรับตัวละคร สำหรับผู้เล่นด้วย เออ อันนี้ผมคิดอย่างนี้นะอ่าฮะ ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะวางแผนมาอะไรมายังไงนะ ส่วนตัวผมก็ยังเล่นเรื่อยๆแหละจนกว่าเกมจะปิด แต่ว่าถ้าหากว่าเติมหนักๆก็คงจะไม่แหละ เออ ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมอ่ะฮะ ก็ที่ผมพูดอาจจะมีถูกมากผิดมากก็ขออภัยนะ แต่ว่าก็ความคิดส่วนตัวผมประมาณนี้นะ ถ้าเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะครับ อ่ะฮะก็ bye bye ครับ bye bye